มันจะเป็นลักษณะนี้แก ตรงนี้ก็ใช้เท้าขึ้นถูได้เนี่ย ตรงเนี้ยมันก็เลื่อน ได้ แล้วก็ตรงเนี้ย มันก็จะเป็นฟองอากาศขึ้นมานะ แล้วก็อันนี้จะเป็น step 1 2 3นะ มันก็จะมีไฟตรงเนี้ยเป็นไฟขึ้น ดีแกมันดีอ่ะ บอกปริมาณน้ำที่ใส่เขาให้ใส่แค่นี้ โอเคนะ step 1จะเป็นการสั่น step 2จะเป็นฟองอากาศขึ้นมา เห็นไหม แล้วก็ step 3ทุกอย่างมันจะมาพร้อมกันหมดเลย โอเค